โอ้ เราก็เคลื่อนย้ายภูเขาทองไป ปิด ที่เสาเข็มเนาะ โอ้ นี่นะ เราได้โปรยโปรยโปรย โปรยรัตนชาติ แปลว่า <laughs> เรารวยมากแล้ว โปรยบูชาธรรมคุณยายนี่นะ ปลื้มไหม แล้วเราจะเป็นผังสำเร็จอย่างที่ เราไม่รู้ตัวเราจะนึกไม่ออกเวลาบุญเวลาส่งผล นี่นะ แล้วไปเป็นฝนรัตนชาติได้อย่างไร หรือ มีภูเขาทองหรือภูเพชรภูพลอย ก็เริ่มต้นมาจากอย่างนี้แหละ ทำกับใคร ด้วยอะไร ด้วยหัวใจแบบไหน เราทำด้วยหัวใจแบบไหนจ๊ะ ไม่คือเราไม่อาจจะบรรยายได้ว่าหัวใจเราขนาดไหนใช่ไหมจ๊ะ อ๋อดังนั้นละจ๊ะ กับใคร ยาจารย์เนี่ยผู้เชี่ยวชาญวิชาธรรมกาย ในระดับที่พระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมารได้ เปล่งอุทานออกมาว่าลูกจันทร์เนี่ยมันหนึ่งไม่มีสอง แล้วพูดครั้งเดียว แล้วไม่พูดอีกเลยจนกระทั่งท่าน หมด อายุสังขาร นั่นแหละจ้ะ คือไม่ให้ใครอีกเลย ทีเดียว เราก็พูด แบบลำพึงลำพึง ท่ามกลางนักรบกองทัพธรรม ที่อยู่ในสมรภูมิ นี่เนาะไม่ใช่เรื่องธรรมดานี่จ้ะ แล้วเราทำ ด้วยอะไร เนี่ยนะจ๊ะ ที่เราทำเมื่อวานเนี่ย ทั้งหัวใจทั้งปัจจัย รัตนชาติทั้งทองทั้งอะไรต่างๆ แล้วก่อนทำกำลังทำหลังจากทำแล้วเราก็ทำถูกหลักวิชาด้วยใช่ไหมจ๊ะ อย่างนี้ปลื้มไหม ปลื้มระดับไหน ปลื้มไว้นิรันดร์